ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับสุดสัปดาห์แบบนี้ครับพักกันนะครับก่อนที่จะไปทำงานกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์แบบนี้ครับมาดูบอลกันต่อนะครับ4คู่อีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะครับ ทีมแกร่งจากเอเชียนะครับทีมความหวังของเอเชียอย่างญี่ปุ่นนะครับวันนี้ เจอกับทางด้านของคอสตาริกานะครับญี่ปุ่นได้เปรียบอยู่มาทางด้านของนัดแรกนะครับ ไปคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของเบลเยียมครับเจอกับโมร็อกโกนะครับ เบลเยียมที่ฟอร์มฝืดมานะครับเกือบจะไม่ชนะนะครับมาได้ทีเด็ดจากบัสตัวยี่ยิงนะครับในต้นครึ่งแรกต้นครึ่งหลังเลยนะครับลูกเดียวประตูโทนเท่านั้นครับ วันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะต่อกันติดหรือไม่ครับทางด้านของผู้เล่นดาราดังของเบลเยียมนะครับ คู่3ครับ เป็นทางด้านของทีมที่ค่อนข้างจะนิ่งพอสมควรนะครับสำหรับโครเอเชียครับวันนี้เจอกับแคนาดานะครับทีมอันดับหนึ่งจากคอนคาเคฟนะครับสำหรับแคนาดานะครับเจอกับโครเอเชีย ทีมอันดับต้นๆของยุโรปแหละครับวันนี้จะออกไปทางไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วก็คู่ใหญ่ของค่ำคืนนี้ครับมาเร็วเลยนะครับ แต่เตะกันดึกนะครับ สเปนครับวันนี้เจอกับทางด้านของอินซิเล็กเยอรมันเลยนะครับ คู่ใหญ่บิ๊กปักเลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับแย่งชิงกันเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนนะครับ เยอรมันพลาดท่ามาครับในนัดแรกนะครับทางด้านของสเปนได้เปรียบกว่านะครับถ้านัดนี้เสมอก็ยังไม่เสียหายอะไรนะครับก็ต้องมาดูวัดใจโค้ชกันนะครับว่าจะทำแผนการเล่นยังไงนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับเป็นทางด้านของญี่ปุ่นนะครับ เปิด มาเนี่ย 5 โมงตรงนะครับอุณหภูมิเนี่ยทะลุ30 องศาไปแล้วนะครับ ร้อนเลยนะครับสำหรับคู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับ5 โมงตรงบ้านเรานะครับก็ประมาณบ่ายโมงแหละครับที่กาตาร์นะครับ30 องศาเลยนะครับร้อนกันเห็นๆเลยนะครับญี่ปุ่นนะครับเจอกับคอสตาริกานะครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่2-2นะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนใน ฟุตบอลโลกนะครับหรือฟุตบอลทีมชาตินะครับ ในระดับเมเจอร์ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับตารางคะแนนครับกลุ่มนี้กลุ่ม E นะครับเป็นทางด้านของญี่ปุ่นอันดับ2ครับอันดับ1เป็นสเปนครับประตูได้เสียดีกว่าครับ7ลูกนะครับยิงถล่มคอสตาริกาไปนะครับแล้วก็ที่2เป็นญี่ปุ่นครับเอาชนะเยอรมนีมาได้นะครับเรียกได้ว่าพลิกล็อกมโหฬารกันอีกหนึ่งคู่เลยครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับวิ่งสู้ฟัดนะครับแล้วก็คอสตาริกาครับอยู่อันดับที่4ครับเยอรมันอยู่อันดับที่3นะครับยังไม่มีคะแนนเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ผลงานล่าสุดครับเป็นทางด้านของญี่ปุ่นนะครับ ชนะเยอรมนีมานะครับทางด้านของคอสตาริกาแพ้สเปนมาถึง 7-0 ครับนัดนั้นเนี่ยวิ่งไม่เจอบอลเลยนะครับทางด้านของคอสตาริกา ญี่ปุ่นสไตล์การเล่นก็ คล้ายๆกึ่งๆกับทางด้านของ สเปนนะครับ ตัวเล็กไม่ใหญ่มากนะครับแต่วิ่งแล้วก็การ pressing ครับค่อนข้างจะดีนะครับทางด้านของญี่ปุ่นนะครับ นัดหน้านัดสุดท้ายนะครับของกลุ่มนี้นะครับญี่ปุ่นเจอกับสเปนครับถ้าญี่ปุ่นชนะนัดนี้สเปนชนะนัดนี้ นัดหน้าไม่มีผลครับกอดคอกันเข้ารอบเลยนะครับทางด้านของญี่ปุ่นครับ ได้เปรียบกว่านะครับคอสตาริกานัดหน้าเจอกับเยอรมนีงานหนัก2นัดเลยนะครับนัดนี้ถ้าพลาดถ้าแพ้นะครับเก็บของกลับบ้านเลยครับนัดหน้าเจอเยอรมนีเนี่ยงานหนักเห็นเลยนะครับถ้านัดนี้เยอรมนีเสมอนะครับนัดหน้าคอสตาริกาเนี่ยค่อนข้างจะหนักเลยครับ ไปดู ราคากันต่อครับ ค่อนข้างจะกระโดดโอ้โหสุดๆนะครับ กระโดดโหยงเลยนะครับสำหรับราคานะครับเปิดมาเนี่ยราคาปอนะครับราคาล่าสุดอยู่ที่1ลูกถึง1ลูกควบลูกครึ่งนะครับ โดดไปไกลเลยนะครับทางด้านของราคาของญี่ปุ่นนะครับ1ลูกเนี่ยราคาน้ำบวก10นะครับสำหรับลูกควบลูกครึ่งน้ำ-5นะครับน้ำเต็มนะครับ1-2ครับญี่ปุ่น 2.47 ลงมาเหลือ 1.4 เท่านั้นนะครับขยับแรงทีเดียวนะครับแล้วก็ราคาเสมอเนี่ยจาก 2.93 เท่าเนี่ยขยับขึ้นไปเป็น 4 เท่าเลยนะครับสำหรับ ราคานี้เนี่ยบอลต่อชัดๆนะครับแล้วก็ทางด้านของทีมเยือนชนะอย่างคอสตาริกาเนี่ยถ้าชนะเนี่ยจาก 3.7 3.2 เนี่ยขยับขึ้นไปเป็น 7 เท่า 6 เท่า 8 เท่าเลยนะครับไกลนะครับราคาสูงต่ำนะครับราคา อยู่ที่ 2 ลูกนะครับราคาเปิดราคาล่าสุดครับอยู่ที่ 2.5 น้ำเต็มนะครับ2ลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันต่อครับ จัดมาในรูปแบบไหนเอ่ยญี่ปุ่นครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 เช่นเคยนะครับ หลัง 4 ตัวยืนกันเช่นเคยนะครับมีทางด้านของโยชิดะนะครับยืนคู่กับ อิตาคุระนะครับแล้วก็ทางด้านของโทมิยาสุทางด้านขวานะครับทางด้านซ้ายเป็นนากาโตโมะนะครับแล้วก็คู่กลางครับ คู่กลางกองกลางนะครับเป็นชิบาซากินะครับยืนคู่กับโมริตะนะครับแล้วก็เกมรุกครับ มี ยุนยะอิโตะนะครับที่ฟอร์มกำลังดีเลยครับแล้วก็คามาดะนะครับยืนเป็นหน้าต่ำนะครับแล้วก็มีทางด้านของคุโบะลากเลื้อยริมเส้นทางด้านซ้ายนะครับ ครองบอลแล้วก็บอลเนี่ยติดเท้ามากๆครับแล้วก็ทางด้านของอาซาโนะครับเป็นหน้าเป้านะครับ ทางด้านของคอสตาริกาครับมาในรูปแบบ 4-2-2-2 นะครับ4ตัวหลังเช่นเคยครับ มีทางด้านของออสการ์นะครับยืนคู่กับทางด้านของคาโวทางด้านซ้ายเป็นไบอันโอเวียโดนะครับทางด้านขวาเป็น คลาสโตนะครับแล้วก็คู่กลางรับครับเป็นเทเฮดะนะครับทางด้าน อีกคนนึงก็เป็นบอสเกตนะครับ คู่กลางทำเกมห้องเครื่องครับเป็นเบนเน็ตนะครับยืนคู่กับฟอยเลอร์นะครับ แล้วก็หน้าครับมีทางด้านของ คอนเทเลสนะครับยืนคู่กับทางด้านของกัมเบลนะครับ ก็คอสตาริกานัดล่าสุดนะครับเจอสเปนเข้าไปเนี่ยโอ้โหเจอสเปน top form เนี่ยค่อนข้างจะยากเลยนะครับ โหดมากๆนะครับสำหรับสเปนนะครับในนัดล่าสุดนะครับกด ไปถึง7ลูกนะครับกับคอสตาริกาเรียกว่าโงหัวไม่ขึ้นเลยครับทางด้านของญี่ปุ่นครับพลิกล็อกทางด้านของเยอรมนีมานะครับหลังจากที่โดนนำไปก่อนนะครับ วิ่งสู้ฟัดนะครับมีความพยายามสูงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืน2ลูกนะครับกลับมาชนะได้นะครับ มาดูราคากันต่อครับ เป็นทางด้านของญี่ปุ่นนะครับเปิดราคามาที่ปปก่อนที่จะขยับค่อนข้างจะโอ้โห ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับจะกินคอสตาริกาจึงต้อง2ลูกนะครับ แนวทางฟุตบอลครับญี่ปุ่นกับสเปนนะครับเกือบคล้ายๆกันนะครับเป็นทางด้านของสเปนกึ่งเยอรมันนะครับมีกลิ่นอายของเยอรมันอยู่พอสมควรใน เกมของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีความมีระเบียบมีวินัยนะครับในทางด้านของทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับช่วยกันทั้งทีมนะครับทางด้านของญี่ปุ่นคอสตาริกาครับนัดนี้เนี่ยก็ยังมีความหวังครับถ้าจะชนะแล้วก็ถ้าจะเสมอครับนัดหน้าเจอกับเยอรมันในนัดสุดท้ายนะครับทางด้านของคอสตาริกาถ้าแพ้นัดนี้ครับเก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยนะครับ นัดสุดท้ายไม่มีผลนะครับ ญี่ปุ่นครับถ้าชนะนัดนี้เข้ารอบทันทีนะครับ1ลูกสำหรับญี่ปุ่นกับคอสตาริกาน่าจะมีครับแต่คู่นี้เนี่ยเหลาร้อยหลามองว่าครับ ทีมจากเอเชียครับค่อนข้างจะโดดเด่นครับสำหรับฟอร์มล่าสุดนะครับผม ก็ให้เชียร์ที่ญี่ปุ่นครับราคา1ลูกเต็มครับหรือ ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับก่อนเตะว่าราคาจะไหลไปทางไหนครับแต่ให้เชียร์ญี่ปุ่นไปก่อนนะครับ1ลูกเต็มครับ คู่ที่2ครับ เตะกัน2ทุ่มตรงนะครับอากาศยังร้อนอยู่ครับ เบลเยียมครับเจอกับโมร็อกโกวันนี้ที่อัลทูมาม่านะครับสเตเดียมอุณหภูมิเนี่ยสูงถึง30องศาเลยนะครับ ทีมเต็งแชมป์อีกทีมหนึ่งอย่างเบลเยียมยังต่อกันไม่ติดนะครับล่าสุดเนี่ยยัง ตะกุกตะกักกันอยู่นะครับขาดขาดกันเกินกันอยู่สำหรับจังหวะของเบลเยียมนะครับ กลุ่มนี้กลุ่ม F นะครับมีทางด้านของเบลเยียมโครเอเชียโมร็อกโกแล้วก็แคนาดานะครับทางด้านของเบลเยียมนี่เฉือนเอาชนะ แคนาดามาได้นะครับ ผลงานล่าสุดครับก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับเบลเยียมชนะแคนาดามาได้แบบประตูโทนเลยครับ 1-0 นะครับโดยที่เนี่ย รูปเกมในการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะครับ แคนาดาเนี่ยบุกซะส่วนมากแต่จบไม่ลงครับมาเจอทีเด็ดของเบลเยียมนะครับ หยอดเข้าไปบัสตูยี่เนี่ยตวัดยิงนะครับเข้าไปเป็นประตูโทนเลยนะครับในต้นครึ่งหลังนะครับทางด้านของโมร็อกโกครับยันเสมอกับโครเอเชียมาได้แล้วก็ฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับโครเอเชียเนี่ยเกือบโดนหลายลูกนะครับสำหรับโมร็อกโกเนี่ย ค่อนข้างจะ ทำผลงานเหนียวแน่นนะครับใน ฟุตบอลทีมชาตินะครับ นัดหน้าครับทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านของเบลเยียมจบนัดสุดท้ายต้องเจอกับทางด้านของโครเอเชียครับยังเป็นงานยากอยู่นะครับถ้าชนะกันทั้งคู่ก็ต้องมาดูนะครับว่านัดหน้าเนี่ย จะกอดคอกันเข้ารอบหรือไม่ครับทางด้านของโมร็อกโกครับนัดหน้าจบแมตช์จบ นัด จบรอบคัดเลือกด้วยการเจอกับแคนาดานะครับถ้านัดนี้เสมอได้ครับนัดหน้ามีลุ้นนะครับสำหรับโมร็อกโกว่าจะ ถ้าชนะแคนาดามีลุ้นเข้ารอบเลยนะครับมี5คะแนนเลยนะครับเซอร์ไพรส์เลยนะครับทางด้านของโมร็อกโกยังมีความหวังเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ทั้ง2ทีมนะครับแต่ทางด้านของเบลเยียมได้เปรียบกว่านะครับถ้านัดนี้เสมอก็ไม่เสียหายอะไรนะครับแต่ถ้านัดนี้ชนะนัดหน้างานง่ายเลยนะครับ แล้วก็ให้ทางด้านของโมร็อกโกกับโครเอเชียไปตัดกันเองนะครับ ทางด้านของแคนาดาครับ นัดหน้านะครับเจอกับโมร็อกโกนะครับ แล้วก็ เบลเยียมเจอโครเอเชียนะครับนัดสุดท้ายนะครับ ไปดูที่ราคากันต่อครับ เปิดราคามาครับเป็นทางด้านของเบลเยียมนะครับมาที่1ลูกเต็มน้ำ-10นะครับแล้วก็ไหลแรงอีกแล้วครับ อยู่ที่ครึ่งลูกเลยครับน้ำเต็มนะครับโอ้โห โมเมนตัมเอ็นเอียงไปทางด้านของโมร็อกโกซะส่วนมากเลยนะครับ1-2ครับเปิดราคามาเนี่ยอยู่ที่ 1.5 เท่านะครับตอนนี้ขยับอยู่ที่2เท่านะครับค่อนข้างจะแรงเช่นเดียวกัน1-2ครับ 4.0 3.9 ลงมาเหลือ 3.4 เท่านะครับแล้วก็ทีมเยือนชนะครับ จาก 5.8 5.3 ขยับลงมาไม่ถึง4เท่านะครับ 3.7 เท่าเท่านั้นเองนะครับก็ยังมีมุมมองที่ว่าโมร็อกโกจะแบ่งแต้มกับเบลเยียมนะครับสกอร์สูงต่ำครับ2ลูกครึ่งลงมาเหลือ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับน้ำขาวนะครับสำหรับสกอร์สูงสำหรับสกอร์ต่ำน้ำเต็มนะครับ ไปดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับสำหรับคู่นี้ครับ ทางด้านของเบลเยียมครับมาในรูปแบบเช่นเคยครับ 3-4-2-1 ครับหลัง3ตัวนะครับเป็นแวนตองเก้นนะครับ ยืนกับ อันเดอร์วิลนะครับเซนเตอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของ เดนตองเกอร์อีกคนนึงครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกลางอัดมา4ตัวนะครับฟูลแบ็กทางด้านซ้ายเป็น กาลาสโก้นะครับทางด้านขวาเป็นคาเทคนะครับแล้วก็คู่กลางเตเลมองครับกลับมายืนทางด้านของวิเซลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเดอบรอยทำเกมรุก คู่กับทางด้านของเอดินอาซานะครับอาซานัดที่แล้วก็โดดเด่นนะครับทางด้านของบัสซูยี่ครับยืนหน้าเป้าเช่นเคยครับนัดที่แล้วก็ทำประตูได้นะครับอาซาเนี่ยถ้ามีพื้นที่ลากเลื้อยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ให้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะเล่นบอลกับพื้นแล้วก็เล่นบอลคนเดียวได้ดีนะครับ ก็ส่วนมากครับเบลเยียมครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นครับลากเลื้อยทะลุนะครับกินตัวแล้วก็ ใช้การเปิดเข้าทำกันอีกเช่นเคยนะครับยังไม่มีทางด้านของทีมเวิร์กพอสมควรนะครับทางด้านของเบลเยียมทางด้านของโมร็อกโกครับมาเป็นทีมครับ แล้วก็หลายคนเลยนะครับดาราดังมาครบครับยังอยู่กันครบครับที่เจ็บไปเนี่ยเป็นทางด้านของ มัสลาอุยนะครับแล้วก็ทางด้านของ เอนซาลี่นะครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับที่เหลือลงกันครบนะครับ หลังอัดมา4ตัวครับ ฮาคิมี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคุมเกมรับอยู่ในแดนหลังนะครับ ทางด้านของคู่กลางนะครับคู่เซนเตอร์เป็นซาอิสนะครับยืนคู่กับทางด้านของอาเกิสนะครับทางด้านซ้ายเป็น ยาเฮียอาล่านะครับคู่กลางครับ โอนาฮีนะครับเป็นทางด้านของ อัมราบัตครับยืนคู่กันนะครับแล้วก็เกมรุกครับมีทางด้านของอามันลานะครับทางด้านขวาทางด้านซ้ายเป็นซีเย็กนะครับ ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในนัดที่แล้วนะครับหน้าต่ำเป็นบูฟาวนะครับแล้วก็หน้าเป้าครับเป็นไนชัยลี่เช่นเคยนะครับ ก็มีซีเย็กกับทางด้านของฮาคิมี่แหละครับทางด้านของโมร็อกโกที่เป็นดาวดังอยู่ที่คุ้นหูคุ้นตาคุ้นชินกับฝีมือกับฟอร์ม แล้วก็ฝีเท้าเป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นทางด้านของเบลเยียมครับได้เปรียบนะครับที่จะลงเล่นกันในวันนี้นะครับโมร็อกโกได้เปรียบที่ว่าเล่นกันเป็นทีมนะครับวิ่งกันเป็นทีม แต่ตัวผู้เล่นครับทางด้านของเบลเยียมเนี่ยได้เปรียบกว่านะครับ ผู้เล่นยุโรปตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ทางด้านของกองหน้าเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับมาประกบกับกองหลังโมร็อกโกเลยเนี่ยโอ้โหบัสซูยี่ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของกองหน้าอย่างบัสโตยี่ได้หรือไม่นะครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างจะไหลแรงทีเดียวนะครับไปที่ครึ่งลูกโมเมนตัมเอ็นเอียงไปทีมรองนะครับอย่างโมร็อกโกชัดเจนนะครับ เหลาร้อยหลาเชื่อว่าครับหลังจากที่กลับไปซ้อมไม่รู้ว่าเบลเยียมเนี่ยซ้อมกันมาหรือเปล่านะครับ จากที่เห็นนัดล่าสุดครับต่อกันไม่ติดเลยครับจังหวะขาดขาดเกินเกินครับโมร็อกโกลงตัวกว่านะครับแล้วก็ การเข้าทำรวมถึงเกมรับนะครับค่อนข้างจะดีกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่โมร็อกโกครับ น่าจะเก็บ1คะแนนแล้วก็ไปลุ้นชนะแคนาดาในนัดสุดท้ายได้นะครับให้รองที่โมร็อกโกครับราคาครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกนะครับผม ไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับคู่5ทุ่มตรงนะครับเป็นทางด้านของโครเอเชียเจอกับแคนาดาร่วมกลุ่มกับเบลเยียมแล้วก็โมร็อกโกนะครับ5ทุ่มตรงที่คาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมนะครับ26 องศาเย็นมาหน่อยนะครับท้องฟ้าสดใสเลยนะครับ ทีมจากยุโรปเจอกับทีมคอนคาเคฟนะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสื่อต่างประเทศเนี่ยให้ทางด้านของโครเอเชียครับเฉือนชนะไปที่1-0นะครับ ตารางคะแนนครับกลุ่มนี้กลุ่ม F นะครับร่วมกลุ่มเบลเยียมโมร็อกโกนะครับโครเอเชียอยู่อันดับ2ครับมี1คะแนนเท่ากับโมร็อกโกนะครับที่เสมอกันมาในนัดแรกแคนาดาแพ้มานัดแรกนะครับก็อยู่อันดับที่4ครับแต่ก็ยังมีความหวังอยู่นะครับ2นัดที่เหลือยังมีมุมมองที่ว่าจะชนะอยู่ด้วยนะครับทางด้านของแคนาดา ทีมอันดับ 1 จากโซนคอนคาเคฟนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับโครเอเชียเสมอกับโมร็อกโกมา 0-0 นะครับทางด้านของแคนาดาแพ้เบลเยียมมา 1-0 นะครับผิดพลาดแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับทางด้านของผู้เล่นของแคนาดาประกบบัสซูยี่ห่างนิดเดียวเท่านั้นเจอบทลงโทษไปนะครับ นัดหน้าครับทางด้านของโครเอเชียเจอเบลเยียมเลยนะครับถ้าเบลเยียมชนะนัดนี้โครเอเชียนัดหน้างานสบายเลยครับถ้าโครเอเชียชนะแคนาดานัดนี้นัดหน้าก็สบายเช่นกันนะครับทางด้านของแคนาดาครับนัดนี้เจอโครเอเชียนัดหน้าลุ้นกับโมร็อกโกได้เลยครับถ้านัดนี้ชนะครับนัดหน้าลุ้นกับโมร็อกโกมันแน่นอนนะครับนัดสุดท้ายครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับฟุตบอลนะครับในรอบ final แบบนี้นะครับ ไปดูราคากันต่อครับเปิดราคามานะครับ เป็นทางด้านของ โครเอเชียครับโอ้โหไหลแรงอีกแล้วนะครับเปิดมาครึ่งควบลูกครับไหลไปที่ปปส่วนมากก็อยู่ที่ครึ่งลูกครับไหลแรงทีเดียวนะครับ อยู่ที่ครึ่งลูกน้ำเต็มนะครับหลังจากที่เปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกน้ำเต็มนะครับทางด้านของ1-2นะครับ 1.7 เท่าขยับขึ้นไปที่2เท่านะครับการเสมอกันใน 3.5 ลงมาเหลือ 3.2 3.4 เท่านะครับแล้วก็ทางด้านของแคนาดาชนะเนี่ย 4.6 4 เท่า 4.3 เท่าขยับลงมาเหลือ 3.3 เท่านะครับ สกอร์สูงต่ำนะครับ 2.5 ขยับลงมาเหลือ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับน้ำบวก 10 นะครับบางเว็บไซต์เนี่ยยังเป็น 2 ลูกครึ่งนะครับน้ำเต็มอยู่นะครับสำหรับสกอร์สูงนะครับไปดูผู้เล่นกันต่อครับ ผลงานของโครเอเชียครับมาในรูปแบบเดิมนะครับ 4-3-3 นะครับกองหลัง 4 ตัวเช่นเคยนะครับ กองกลางก็มีลูก้าโมลิชนะครับทางด้านของห้องเครื่องคนสำคัญนะครับโควาซิตนะครับแล้วก็ทางด้านของ โบรโซวิชนะครับยืนทำเกมในแดนกลางนะครับด้านหน้าเนี่ยใช้ทางด้านของเปริซิตอยู่ทางด้านซ้ายครับด้านขวาเป็นวลาซิตนะครับหน้าเป้าเป็นกรามิลิชเช่นเคยนะครับหลัง4ตัวครับเป็นโซซ่าทางด้านซ้ายนะครับด้านขวาเป็น ยูรานอาวิชนะครับคู่กลางเป็นลอฟเลนนะครับยืนคู่กับ กวาได โอนะครับ ทางด้านของแคนาดาครับมาในรูปแบบ 3-4-3 นะครับหลัง 3 ตัวใช้ฟูลแบ็กนะครับ3ตัวเป็นทางด้านของจอห์นสตันนะครับแล้วก็ทางด้านของวิกตอเรียนะครับ รวมถึงทางด้านของมิลเลอร์นะครับฟูลแบ็กทางด้านขวาครับใช้ริชมอนด์ไลเย่นะครับทางด้านซ้ายนะครับเป็นอัลฟองโซเดวี่นะครับคนทำเกมทุกอย่างเลยครับเป็นทุกอย่างให้กับทีมเลยนะครับสำหรับคนนี้ครับอัลฟองโซเดวี่นะครับคู่กลางใช้ทางด้านของอุสตา คูอะนะครับยืนคู่กับทางด้านของฮัสซินชันนะครับ ทางด้านของอาติบาฮัสซินชันนะครับแล้วก็ทางด้านของกองหน้านะครับชื่อเนี่ยค่อนข้างจะอ่านยากหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยครับทางด้านของกองหน้าครับเป็นทางด้านของบูชนานนะครับยืน ทางด้านขวาแล้วก็มีทางด้านของหน้าเป้าอย่างโจนาธานคริสเตียนเดวี่นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายครับเป็นทางด้านของฮอยเลตนะครับ ก็ค่อนข้างจะฟอร์มทีมมาดีครับทางด้านของแคนาดาแต่ก็ยังมีช่องโหว่มีช่องว่างอยู่นะครับ ก็ต้องมาดูครับว่าทีม ผู้สูงอายุอย่างโครเอเชียวันนี้มาเจอแคนาดาที่วิ่งเข้าใส่วิ่ง pressing สูงเนี่ยจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับก็ ผลงานแล้วก็ทางด้านของผู้เล่นครับเหนือกว่าเห็นนะครับทางด้านของโครเอเชียแต่ราคาเนี่ยกลับไปดูกันสักนิดนึงนะครับ ค่อนข้างจะไหลแรงทีเดียวนะครับสำหรับราคานะครับเอเนียงไปทางด้านของบอลรองเลยนะครับสำหรับราคาเอเชียนแฮนดิแคปนะครับจากครึ่งควบลูกลงมาเหลือครึ่งลูกนะครับน้ำเต็มด้วยนะครับสำหรับโครเอเชียทางด้านของแคนาดาเนี่ยน้ำอยู่ที่น้ำขาวนะครับ เหลาร้อยหลามองว่าครับวันนี้เนี่ยโครเอเชียยังได้เปรียบแคนาดาอยู่นะครับถ้าวันนี้ชนะแคนาดาได้นะครับแคนาดาแพ้2นัดตกรอบทันทีนะครับนัดสุดท้ายก็ไม่มีผลอะไรนะครับทางด้านของโครเอเชีย อย่างน้อยไม่แพ้ถ้าเสมอนัดสุดท้ายก็ยังมีลุ้นนะครับแต่เจองานหนักนะครับเจอกับเบลเยียม ก็ ต้องเก็บไว้ก่อนแล้วครับสำหรับนัดนี้ครับเชียร์ไปที่โครเอเชียครับน่าจะมีทีเด็ดที่ขาดเอาชนะแคนาดาได้นะครับผมในคู่นี้ครับให้ต่อที่โครเอเชียครับครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกครับผมโครเอเชียน่าจะเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้ครับ ไปต่อกันที่คู่ใหญ่สำหรับค่ำคืนนี้เลยครับตี 2ตรงนะครับกระทิงดุอย่างสเปนเจอกับอินซีเล็กเยอรมนีครับคู่ใหญ่เลยนะครับ คู่หยุดโลกเลยนะครับสำหรับคู่นี้ที่อัลเบสสเตเดียมนะครับอุณหภูมิ 24 องศาเย็นสบายนะครับท้องฟ้าสดใสนะครับคู่นี้สื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่1-1ครับเจอกันมาล่าสุดปี 2020 นะครับในฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับเป็นทางด้านของสเปนเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปถึง 6-0 นะครับก่อนหน้านั้นสเปนไปเยือนเยอรมนีเสมอมา 1-1 ครับในเวิลด์คัพปี 2010 ครับเป็นสเปนนะครับชนะที่ 1-0 แล้วก็ในยูโรก็ยังเป็นสเปนนะครับที่ชนะไป1-0 4 นัดเจอกันสกอร์ต่ำ3 นัดนะครับสกอร์สูงนัดล่าสุดนะครับ กลุ่มนี้กลุ่ม E นะครับทางด้านของสเปนเป็นอันดับ1ครับญี่ปุ่นอันดับ2นะครับเยอรมันอันดับ3คอสตาริกาอันดับ4เยอรมันกับคอสตาริกายังไม่มีคะแนนนะครับทางด้านของสเปนลอยลำแล้วครับประตูได้เสียได้เยอะด้วยนะครับนัดนี้ถ้าเสมอก็ยังไม่เสียหายนะครับแล้วก็นัดสุดท้าย ก็ไปเก็บคะแนนได้อีกนะครับแต่ถ้านัดนี้ชนะเขี่ยเยอรมันตกรอบได้เนี่ยโอ้โหมันแน่นอนนะครับ ผลงานล่าสุดครับสเปนชนะคอสตาริกามา 7-0 นะครับ ทางด้านของเยอรมนีแพ้ญี่ปุ่นมา 2-1 โดยที่ออกนำก่อนในครึ่งแรกด้วยนะครับทางด้านของสเปนครึ่งแรกอัดไป 3 เม็ดแล้วครับกับคอสตาริกานะครับ นัดนี้นะครับเจอกันแล้วนัดสุดท้ายของกลุ่มนี้ครับสเปนเจอกับญี่ปุ่นนะครับถ้า ญี่ปุ่นกับสเปนต่างคนต่างชนะนัดหน้ากอดคอกันเข้ารอบเลยนะครับก็ญี่ปุ่นก็ลุ้นให้สเปนชนะเยอรมันในนัดนี้แหละครับทางด้านของเยอรมนีครับถ้านัดนี้ชนะได้นัดหน้าเจองานง่ายครับเจอคอสตาริกานะครับผมก็ยังมีลุ้นที่จะเบียดเข้ารอบนะครับถ้าเยอรมนีฮึดสู้นะครับในนัดนี้นะครับ ไปดูราคากันต่อครับ ราคานะครับสำหรับราคาคู่นี้นะครับ เปิดราคามาครับ เป็นทางด้านของสเปนนะครับเปิดราคาที่ราคาเสมอขาวนะครับก่อนที่จะขยับนะครับราคาเนี่ยไปที่ราคาปป-5นะครับทางด้านของเยอรมนีอยู่ที่น้ำขาวนะครับ1-2ครับขยับกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับสเปนเนี่ย 2.5 ลงมาเหลือ 2.2 2.3 นะครับเสมอกัน 3.0 ขยับขึ้นไป 3.45 นะครับส่วนมากก็อยู่ 3.4 3.6 นะครับ ในการเสมอกันราคาขยับขึ้นนะครับทางด้านของเยอรมนีชนะนะครับ 2.5 ขยับขึ้นไปเป็น 2.6 นะครับ 2.6 ขยับขึ้นไปเป็น 2.8 นะครับเอ็นเอียงมาทางด้านของสเปนนะครับในโมเมนตัมนี้นะครับ สูงต่ำครับ2ลูกครึ่งนะครับขยับขึ้นไปที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับน้ำเต็มนะครับสำหรับสกอร์สูง สกอร์ต่ำน้ำขาวนะครับส่วนมาก ก็ยังต้องรอดูแหละครับว่าก่อนเตะเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปดูผู้เล่นกันบ้างครับ สเปนครับมาในรูปแบบเดิมนะครับดาวรุ่งนะครับเด็กๆทั้งนั้นนะครับอายุเฉลี่ยเนี่ยน้อยๆทั้งนั้นนะครับ หลังเนี่ยใช้ประสบการณ์นะครับเข้ายืนครับมีทางด้านของจอร์ดี้อัลบ้าทางด้านแบ็กซ้ายครับลาปอสยืนคู่กับทางด้านของเฮอร์นันเดสนะครับ ทางด้านขวาเป็นอัฟริกูเอต้านะครับ กลางครับสำคัญทีเดียวนะครับชุดเดิมเลยครับกาบี้ทางด้านขวาด้านซ้ายเป็นเปดี้นะครับทางด้านของบุสเกตครับยืนคลุมแดนกลางนะครับเชื่อมเกมระหว่างแดนหลังถึงเกมรุกนะครับ หน้า3ตัวครับมีทางด้านของดานิโอโมนะครับทางด้านซ้ายด้านขวาเป็นฟอรันตอเลสหน้าเป้าเป็นอาเซนซิโอนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะสลับ กับโมราต้าหรือไม่นะครับทางด้านของเยอรมนีครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 ครับหลัง4ตัวครับ เป็นชูเล่นะครับทางด้านขวาซ้ายเป็นรอมนะครับคู่กลางเป็นชลอตเทเบกยืนคู่กับรูดิเกอร์อีกเช่นเคยครับรูดิเกอร์ก็มี คอนเทนต์มาครับเพิ่งมีคอนเทนต์มาในนัดที่เจอกับญี่ปุ่นนะครับคู่กลางครับเป็นคิมมิชนะครับยืนคู่กับกุนโดกันนะครับ หน้ารุก4ตัวเลยนะครับอัดมาถึง4ตัวนะครับมีทางด้านของเกนาบี้นะครับทางด้านขวาทางด้านซ้ายเป็นมูซิล่า หน้าต่ำเป็นโทมัสมุลเลอร์ครับเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางถึงแดนหน้าเกมรุกนะครับแล้วก็มีคายฮาแวตนะครับเป็นหน้าเป้านะครับก็น่าสนใจครับสำหรับคู่นี้นะครับ ทีมหนึ่งนะครับทีมเวิร์กนะครับเด็กๆวิ่งเข้าใส่วิ่ง pressing นะครับอีกทีมหนึ่งเยอรมนีวินัยเกมรับเกมรุกค่อนข้างดีแต่ยังมี speed บอลที่ช้าอยู่นะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าคู่นี้เจอกันแล้วเนี่ยยักษ์ชนยักษ์แล้วจะเป็นยังไงนะครับราคาเหลือปอเท่านั้นครับก็ยังมีมุมมองที่ว่าเยอรมนีอาจจะเสมอกับสเปนอยู่นะครับ ถ้าต่อสเปนต่อมันน่าจะต่อขาดกว่านี้นะครับ แต่เชื่อว่าครับวันนี้เนี่ยมันแน่นอนนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเยอรมนีวันนี้โยนใส่แน่นอนนะครับกับสเปนที่ตัวเล็กๆนะครับ สเปนเนี่ยก็น่าจะต้องไปดูผลงานของญี่ปุ่นนัดล่าสุดนะครับว่าชนะเยอรมนีมายังไงนะครับก็ต้องลอกเลียนแบบนะครับ ก๊อปปี้กันมาเลยนะครับแผนนะครับสำหรับสเปนนะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับราคาเนี่ยค่อนข้างจะขยับมาที่สเปนนะครับ แต่ถ้ามันต่อเนี่ยมันน่าจะต่อเยอะกว่านี้ครับแต่สเปนส่วนมากก็เหนือกว่าเยอรมนีแหละครับ 3-4 นัดที่เจอกันสเปนชนะ3นะครับเสมอกัน1นัดเยอรมนียังไม่ชนะสเปนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาให้ ต่อที่สเปนครับราคาเสมอดีกว่าครับอาจจะจบที่เสมอนะครับราคาปปเนี่ยอาจจะแข็งไปนะครับ ก็ให้ต่อที่ราคาเสมอสเปนนะครับในคู่นี้ครับแล้วก็เป็น อาจจะเป็นสกอร์ ต่ำด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ครับ ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด4คู่ครับกับเหล่าร้อยหลานะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับ4คู่ครับประกอบด้วยนะครับคู่แรกญี่ปุ่นคอสตาริกาญี่ปุ่นโอ้โหราคากระโดดไกลขนาดนี้ครับให้ต่อที่ญี่ปุ่นครับราคา1ลูกเต็มครับในคู่แรกครับคู่2เบลเยียมกับโมร็อกโกนะครับ เบลเยียมนะครับ ยังไม่ติด ยังต่อกันไม่ติดนะครับให้รองที่โมร็อกโกนะครับราคา1ลูกเต็มหรือครึ่งควบลูกนะครับราคาล่าสุดเนี่ยเหลือครึ่งลูกนะครับก็ต้องรอดูก่อนเตะอีกทีหนึ่งครับรองที่โมร็อกโกครับไม่เสียหายครับ คู่ที่3ครับโครเอเชียกับแคนาดานี่ครับคู่นี้โครเอเชียเหนือกว่าเห็นแต่ราคาค่อนข้างจะไหลแรงครับแต่ก็ยังเชื่ออยู่ว่าโครเอเชียน่าเก็บชัยชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่โครเอเชียนะครับราคาครึ่งลูกครับ แล้วก็คู่สุดท้ายคู่ใหญ่ของรายการวันนี้เลยนะครับสเปนกับเยอรมนีนะครับ ก็เป็นทางด้านของสเปนครับเปิดราคาไปที่ราคาเสมอขยับขึ้นไปที่ราคาปอ เพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลายังฟันธงให้สเปนกระทิงดุน่าจะ เก็บ3แต้มหรือไม่งั้นอาจจะไม่แพ้เยอรมนีในนัดนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าสเปนพลาดท่าแพ้เยอรมนีในนัดนี้เนี่ยนัดสุดท้ายงานหนักแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่สเปนครับราคาเสมอครับผม ครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมด 4 คู่นะครับกับเราเหลาร้อยหลานะครับพรุ่งนี้กลับมาติดตามรับชมรับฟังกันใหม่นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางครับติดตามทีเด็ดบอลเต็งกับเรานะครับเหลาร้อยหลาได้ที่ Line ID นะครับ @ ครับ100RA นะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้มีทีเด็ดส่งตรงถึงท่านทุกวันนะครับ บินแสนบิน 50,000นะครับโอ้โหบวกกันทุกวันเลยนะครับในช่องทางของ Line แอดของเรานะครับทีเด็ดของเรานะครับ แน่นอนชัวร์ทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ